เย้เอาล่ะกลับมาอยู่ในสตูกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะใครที่เป็นแฟนคลับ
ครับ
Academy Fantasia ถึงเวลาของเขาอีกรอบหนึ่งนะคะ กับน้องๆเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า
ต้องเรียกน้องๆแหละรุ่นนี้
อ่า
รุ่นก่อนหน้านี้เราเรียกพี่ได้
น้องๆนะฮะ
แต่รุ่นนี้ต้องเป็นน้องแล้ว
นะอ่าแต่ละคนแนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับผมเชิญครับ
นะคะอ่ะ ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ถังเบียร์ AF10 ครับผม
อ่า
สวัสดีครับเทม AF10 ครับผม
เย้
สวัสดีค่ะนัน AF10 ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ มุก AF10 ค่ะ
เอ้
เย้
ยโอเค โอเคโอ้โอ้แฟนคลับดีจริงๆเออ
คือจริงๆแล้วอะ ช่วงเนี้ย
เออ
นอกจากที่อ่ะป๊อปผู้ชายฝั่งเราเนี่ยจะอยากเข้ามาแล้ว
อ่านะ ตอนตอน
บอกเลย ป๊อปหน่อยแน่เนี่ยก็ยืนกรี๊ดอยากเข้ามาเหมือนกัน เอ
อ๋อ เมื่อกี้ผมจะไม่ได้ยืนตรงนี้แล้วนะ
อ
จะโดนเตะตัดขาไปแล้วนะมีคนมาแทนแล้วนะ
ฮะ ทำไมล่ะ อ๋อเหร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 อ
เออนะครับ
เอออ่ะมาแต่ว่าช่วงนี้นะคะ เราจะมาแจกของรางวัลกัน
ครับ
โดยการที่แน่นอนค่ะ ในเมื่อที่แบบว่าหนุ่มๆสาวๆเข้ามาแบบนี้นะ
อ่าฮะ
เราจะให้เขาเนี่ยมอบความห่วงใยกันนะคะ โดยการที่เกมปาห่วงค่ะขออนุญาตนะคะอ่า
ก็คือโยนห่วงลงอ่า
โยนห่วงใช่
ต้องกี่ ต้องกี่ห่วงครับผมถึงชนะ
กี่ห่วงดีคะ
สองห่วง
สองห่วงแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆทายดีกว่าเออน้องทางบ้าน
อ่า แต่ว่าโยนธรรมดาไม่ต้องปิดตาด้วยป่ะ
ฮะ ไม่ต้องมั้ง
เอา
ธรรมดาก็ยากแล้วป่ะบางที
เอาโอเค
เออ แล้วก็เดี๋ยวให้แข่งกับใครคะกับโจ้ไหมหรือว่าให้น้องแข่งกันเอง
เออ
ให้น้องเลือกได้เลยว่าน้องอยากแข่งกับใคร เออ
อ่าขอสองคนแล้วกันโอ้โห
อ๋อใครจะแข่งกัน
ถ้ายืนขนาดนี้
โอ๊ยอ่ะเดี๋ยวนะทำไมคู่จิ้นเขาแยกกันน่ะ
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
เดี๋ยวตีกันครับ
เออ อ๋อเหรอ อ๋อ
อ่ารับสายก่อนรับสาย
อ่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิ๊กค่ะ
กิ๊ก กิ๊ก
กิ๊ก
กิ๊กใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่ะ
โอเค กิ๊กครับให้ทายแล้วกันอ่ะใครใครจะใครจะเล่นเนี่ยสรุปเนี่ย
ก็คือ
อ่ะสรุปให้ใครเนี่ย
ให้ให้น้องเลือกกันก่อนว่าจะให้ใครแข่งกัน
เราก็
คือน้อง AF แข่งกันเองใช่ไหมคะ
ทีมแล้วกัน
อ่ะอ่ะพี่เทมครับหนึ่งอีกคนนึง
อ่ะ ฝั่งนี้ค่ะ
แข่งกับน้องมุกค่ะ น้องมุกค่ะ
อ๋อแข่งกับผู้โชคดี
อ๋อโอเค ได้ได้ได้โอเค
ใช่ไหมแข่งกับผู้โชคดี อ๋อ โอเค
อ่ะ
เข้าใจแล้วอ่ะเดี๋ยวเชิญผู้โชคดีเข้ามาก่อนเลยแล้วกันค่ะอ่าเย
เอาตบมือต้อนรับหน่อยครับ
้อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้น้องสายทางบ้านเลือกด้วยว่าน้องสายทางบ้านจะเชียร์ใครเออ
ครับ อ่า
ให้ให้เลือกศิลปินขึ้นมาหนึ่งท่านค่ะ น้องกิฟต์ฮโยอยู่เปล่าอ่ะ
กิฟครับนะฮะ
น้องไปไหนแล้ว
ต้อง
ค่ะ
อะคะ
บอกก่อนเลยว่าอดีตเทมเนี่ยนะครับเป็นนักกีฬาปาเป้านะครับปาเป้าบิน
เหรอ
เออเท่าไหร่
จริงปะเนี่ย
โอ้พูดไปเรื่อย
น้อง น้องยังงงอยู่เลยอะ
ค่ะ
เออ
เออเอามาเดี๋ยวแต่
อ่ากิ๊กครับ
ค่ะ
อ่ะกิฟมาแล้วให้กิฟเลือกก่อนค่ะ ว่ากิฟจะเลือกศิลปินท่านไหนคะ กิฟกิฟหลับเหรอลูก กิฟคือคืออย่าพี่นิดนึง
กิฟลูกกิฟ
ค่ะ
กิฟคะได้ยินพี่ดีชัดเจนใช่ไหมคะ
อ่า
อะไรนะคะ
อ่ะ
ไม่ได้ยินพี่อีกเหรอคะ ได้ยินพี่สักทีเถอะ ได้ยินพี่หรือยัง
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะค่ะ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่เลือกให้แล้วกัน
อ่า
เออให้พี่ๆใน AF เลือกกันเองก่อนว่าใครจะอยู่ฝั่งน้อง เออไหมอ่ะแล้วก็แล้วก็ฝั่งนี้ชื่ออะไรคะ
อ่า
ผู้โชคดีของเรา พี่ตู่เสียงสั่นมากเลย สั่นเครือ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ่ะพี่ตู่ค่ะพี่ตู่เลือกเลยดีกว่า
อ่า
เออ ว่าจะเลือกศิลปินท่านไหนคะ
น้องนันค่ะ
น้องนันค่ะ
อ่า โอเคนะ
เออ
อ่ะ เริ่มเลยดีกว่าเนาะ นะฮะ
อ่ะ
โอเค มา
มาอ่ะคุณเอาไปแข่งเกม
ก็คือว่า อ่ะ ถือ ขอถือก่อน อ่ะ โอเคมา
อ่ะ
ขอวางไว้
อ่ะ วางตรงไหนคะ ตรงนี้นะคะ โอเค
ใครเริ่มก่อนครับ
แข่งกันเหรอคะ
แข่งกันครับก็ถ้าเกิดว่าชนะนี่ผู้ชมทางบ้านก็ได้ไป
เดี๋ยวสอง
แต่ถ้าเกิดว่าเทม่ชนะ
ใช
ได้อะไรนะฮะ
ทางบ้านก็ได้ไป ได้ของรางวัลนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
อืม
อ่า โอเค ใครจะเริ่มก่อนฮะ
พี่เทมเลยค่ะ
อ่ะ ไม่ต้องแย่งกันครับ
เอาเลยค่ะ
ได้ทุกคนนะได้ทุกคน
ให้ให้สิทธิ์คนละสองที
โอเคนะพร้อมแล้วจับเวลาเลยนะครับหนึ่งสองเริ่มครับ
เอ อ หนึ่งสองสาม
มันเหมือนโยนทิ้งอ่ะ เอาเดี๋ยวดีตั้งใจ
เร็วเร็วเร็ว
เออ
เอาห่วงใหญ่สิ เอาห่วงใหญ่สิ
แต่อันนี้ต้องต่ออ่ะห่วงใยหน่อยห่วงใย
เอ
นี่อ่ะนี่นอก้จากจะไม่ไอ้นี่ยังจะโยนทำลายข้าวของอีก
ย เฉียดลงเฉียดลง
อ่ะ
เอาคุณขยับเข้าไปใกล้นิดนึงได้นะคะ
อ่ะโอเคมา
อ่ะ ก็ยังไม่เข้าอยู่ดีแหละ
อ่ะ พร้อมอ่ะ
เออ เออ อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย
อ่ะ
โอ้ยครับ
ไม่รอดเลยอ่ะ
โอเค เก่งมากนะครับ
เออ ฝั่งฝั่งแขกของเราคือ VIP อดใช่ไหมคะ อ๋อ ยังยังอ๋อนานนานลืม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 
อ่ะนานครับ พร้อมยังครับ อ่ะ เอาไปพร้อมแล้วเริ่มครับ เออ
นันคะนันสู้ค่ะ
ขอห่วงเดียว อ่ะ เอาไปเลย เอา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 
นันคะ
เอา
ในนี้เนี่ยมีแต่คนแบบว่ากรี๊ดนันโอ้
เอา เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้
เออโอ้โอ้
โอ้
เนี่ยก็ทำแค่เนี้ย
สุขคนอ่ะนอกจากหน้าตาดีแล้วฝีมือการโยนหัวก็ดีด้วยอ่ะ เออนะ
อ่าสรุปก็คือทุกอ่าใครได้ของรางวัลนะอ่าพี่ตู่นะครับ
นี่พี่ตู่ได้ของรางวัลไปก็คือได้จากของนันเลยนะคะ
นะฮะ วัน วันนี้เตรียมอะไรมาครับ วันนี้เตรียมอะไรมา
นี่เป็น
present ของก่อน
อ่า
อ่าอันนี้เป็นที่ทำเองนะคะ เป็นงานโคหาค่ะ
ค่ะ
ชอบทำงาน
วันนี้คือคุณทำเองเหรอ
อ๋อ
โอ
ของ
้
มันมีอะไรเป็นพิเศษ
โอ้ว้าวสามว้าวกันเลยทีเดียวเชียว
การใช้งานมาบ้าง
ผ่านการใช้งานแล้วใช้งานอะไรไปบ้างคะ
อ๋อครับ
ก็ใส่ของเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ๋อ
ก็ฝากพิสูจน์ด้วยนะคะ
อ่า เชิญเลยค่ะ เย้ขอบคุณนะคะ
อ่าส่วนน้องจากทางบ้านให้จับฉลากแล้วกันเนาะนะฮะ
ใช่แล้ว
ให้ให้พี่เทมจับหน่อยดีกว่า ให้พี่เทมจับหน่อยว่าจะได้อะไรนะฮะ
อะ โอมเพียง ดูซิว่าน้องจะได้อะไรกลับบ้านไป
โทษอะไรก็โทษพี่เทมนะถ้าพี่เทมจัดอะไรพวกแบบ
โอ้ย
อ่ายาดมอะไร
งานของเราวันนี้นะคะ สุข 13 ทีดี 13 ผลพี่เทมจับได้เลข
อ่า
13
เอ
เย้ อะ ได้ของที่ระลึกจากซูซูกินะคะ อันนี้ใช่ไหม
นะฮะโอเค่
นี นะคะ
อะโอเคนะฮะ
อะ นี่เลย
ดีโอ้โห
อะเดี๋ยวส่งไปให้นะคะ
โอเคครับผม อ่าเอาเป็นว่าให้แต่ละคนเนี่ยฝากผลงานหน่อยดีกว่านะฮะอ่าเริ่มจากนี่เลยครับ
โอเค อืม
ค่ะของมุกนะคะก็
ครับ ครับ
เป็นเพลงซิงเกิลได้ค่ะ เพลงเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิมค่ะ
อ่า อ่านะครับ
แล้วก็ยังมีละครนางกลางใจ
อ๋อนะฮะเล่นละครแล้วด้วยนะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับถังเบียร์ครับเพลงโลกมันกลมครับ
ต่อเลยครับ
MV ก็ปล่อยแล้วครับเพลงรวมของพวกเรารักและขอบคุณครับผม
โอเคหัวด้วยอะ
ของนี้นะคะ ชื่อซิงเกิลว่าเพลงขอให้เป็นจริงนะคะยังก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยค่ะเพลงอัลบั้มออกมาแล้วสามารถดาวน์โหลดได้นะคะตอนนี้ก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะทาง
ครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อ่า สุดท้ายครับผม
ผมสวัสดีครับ ก็ซิงเกิลของเทมเอ่อชื่อว่า You Will Never Be Alone นะครับ ก็เอ่อเพลงปล่อยมาแล้วครับ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ iTunes เหมือนของทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่อ M แล้วก็ MV ก็จะปล่อยภายในเดือนนี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีหนังเรื่องหนึ่งด้วยครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เดี๋ยวค่อยอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ
อะโอเค อุบเอาไว้ก่อนเนาะอะแต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะมามอบของรางวัลจากฝั่ง
ครับผม อ่า
POP TV ของเรานะคะ นี่ในมือน้องๆ ก็ยังคงมีของรางวัลกันอยู่
เออของแต่ละคนแล้วที่เหลือแต่ละคนอะ
present หน่อยซิเผื่อว่าน้องทางบ้านเนี่ยเขาอยากจะได้ของของคุณอะไรแบบนี้
เออ ใช่ อ่าเทมก่อนเลยครับ
ค่ะ
ครับเอ่ออันนี้คือ
คลี่ออกดูไหมคะ
ผ้าพันคอครับผม
อ๋อ
ผมก็เห็นว่าเป็น
อ่าอันนี้เป็นอะไรเอ่ยผ้า
ผ้าพัน
ผ้าพันคอโอเค
ผ้าพันคอครับ ผมเห็นว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าฤดูหนาวครับ
นะฮะ อ่า นะฮะเหมาะกับเทศกาลเลยนะฮะ
ดีก็
ค่ะ
อันนี้มันพิเศษยังไงฮะ
อะ
อันนี้ทำเอง
พูดผ่านไมค์ด้วยนะคะ
ทำเอง
ครับ อันอันนี้อันนี้
ค่ะ นิดนึง
ซื้อมาเองกับมือเลย
ไม่
อ่า
ใช่ครับ อันนี้ก็
ค่ะ
ผมว่าพิเศษก็ผมเห็นลายมันสวยดีครับ แล้วแล้วแล้วเพื่อนผมชอบเรียกผมว่า tiger แล้วเห็นว่ามันลาย
นี่ Tiger you know
เอ อ
ก็เลยแบบว่า
โอ
เออ
you know
โอเค
it's kind of nice
อย่า
yeah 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 อะโอเคค่ะ
อ่าต่อต่อต่อเลยครับ
ครับของถังเบียร์ถังเบียร์ชอบตัวการ์ตูนนี้มากครับผมก็
อ่ามิเนียน
ชอบมากเราก็อยากให้คนที่เราชอบมากแล้วก็ชอบเรามากเหมือนกันครับ
ว้าวอะโอเค
โอ้เออนะฮะอะ ต่อเลยครับอ่าอ่า
ชิ้นสุดท้ายค่ะ
อ่า
ค่ะของหนูก็เป็นที่ใส่ทิชชู่นะคะเป็นรูปตุ๊กตาน่ารัก
นี่
ชอบค่ะเห็นก็น่ารักดีก็เลยซื้อมา
อ่ะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่ะโอเค นะ
ส่ง SMS เข้ามานะคะมาพูดคุยกับพวกเราแล้วก็ส่งเข้ามาขอรางวัลด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ Instagram ด้วยนะ
ใช่ฮะ
อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาให้เขาเป็นครอบครัวป๊อปของเราก่อน You are so Day
เอ
โอเค อ่าขอบคุณค่ะเชิญเลยนะคะ
ครับผม
มอบให้แต่ละคนได้เลยนะคะ
ครับผม
อ่าอ่ะโอเค แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อแน่นอนค่ะ
สักครู่เดียวครับ
เรื่องที่ทักกันมันน่ารำคาญใช่ไหม